เรื่องย่อละครเรื่องเมียหลวง ดร.วิกันดา พันภากร แต่งงานกับดร.อนิรุทธิ์ สัลวิทย์ ทุกคนต่างชื่นชมว่าทั้งคู่โชคดี เป็นคู่ที่เหมาะสมกัน พร้อมทั้งหน้าตา สมบัติและความรู้ ตอนที่ทั้งคู่ไปฮันนีมูนที่ปีนัง อนิรุทธิ์ได้ย้ำกับวิกันดาเสมอว่ารักและบูชาวิกันดามาก วิกันดามีเพื่อนสนิท2คน คืออนงนาถและชวีเพ็ญ ทั้งหมดต่างมีครอบครัวแล้ว แต่ละคนพบเจอปัญหาที่ต่างกัน อนงนาถมีสามีคือพลเวศซึ่งชื่นชอบในการอ่านหนังสือมาก เหมือนไม่มีปัญหา แต่ทำให้อนงนาถเบื่อ ส่วนชวีเพ็ญดูเหมือนจะหนักสุด เพราะสีหนาถสามีของเธอเสพติดทุกอย่างที่เป็นการพนัน แต่ชวีเพ็ญสามารถยิ้มได้เมื่ออยู่ต่อหน้าเพื่อน เพราะมีความอดทนสูง วิกันดาอยู่กับอนิรุทธได้3 ปีก็มีลูกด้วยกัน2คน คือโหน่งลูกชายคนโต กับนุ่นลูกสาวคนเล็กชวีเพ็ญเห็นอนิรุทธอยู่กับผู้หญิงที่ภัตตาคารจึงมาบอกวิกันดา แต่อนิรุทธโกหกวิกันดาว่าไปกินข้าวกับสิทธิชัยซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงาน เมื่อวิกันดาถามถึงเรื่องนี้อีกครั้ง อนิรุทธกลับไม่ปฏิเสธ และฉลาดที่จะพูด ผู้หญิงคนนั้นเป็นสาวเสิร์ฟชื่อนงคราน วิกันดารับไม่ได้ แต่อนิรุทธอยากให้วิกันดาเข้าใจผู้ชายและผู้หญิงอื่นว่าเป็นเพียงทางผ่านเท่านั้นอนิรุทธรักวิกันดาคนเดียว แม้ว่าวิกันดาจะระวังตัวมากขึ้น แต่ก็ไม่สามารถตามอนิรุทธได้ทัน เพราะอนิรุทธมักมีข้ออ้างในการกลับบ้านดึกเสมอ นงครานมาหาวิกันดาที่บ้าน พร้อมกับบอกว่าท้องกับอนิรุทธขอให้วิกันดาช่วยเหลือ วิกันดาบอกเพียงว่าจะลองพูดกับอนิรุทธก่อน เมื่ออนิรุทธรู้เรื่องก็จะจัดการเอง และเชื่อว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของตนเองแน่นอนวิกันดาบอกอนิรุทธว่าตนเองเห็นเรื่องหย่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่อนิรุทธมั่นใจว่าวิกันดาไม่กล้าหย่า สุดท้ายนงครานก็หายไป เพราะอนิรุทธให้เงินและเลิกยุ่งกับนงครานทันที นงครานจึงเป็นรายแรกที่ทำให้วิกันดาชาชินกับรายต่อๆไปของอนิรุทธ วันหนึ่ง อ้อมคนดูแลลูกของวิกันดาขอลากลับบ้าน และพานวลรัตน์หรือนวลมาดูแลแทน อ้อมสัญญาว่าจะไปไม่นาน เมื่อนวลได้พบอนิรุทธอนิรุทธจึงมีท่าทีสนใจทันที แม้ว่าวิกันดาจะเตือน แต่วิกันดาก็รู้ว่าเรื่องผู้หญิงห้ามยาก วิกันดาจึงวางเฉย ตั้งแต่นวลเข้ามาทำงาน อนิรุทธจะกลับบ้านเร็วกว่าเดิม และไปเล่นกับลูกเกินความจำเป็น นวลทำงานดี เมื่ออ้อมไม่กลับมา วิกันดาจึงจ้างนวลต่อ โดยมีเตื้องช่วยเลี้ยงอีกคน ส่วนเรื่องอนิรุทธวิกันดาทำเป็นไม่ใส่ใจ แม้วิกันดาไม่อยากจะให้อนิรุทธมีอะไรกับพี่เลี้ยงเด็กเพราะเกรงจะเสียการปกครอง แต่อนิรุทธก็ไม่ใส่ใจ และถึงจะรู้สึกผิดบ้างก็ตาม อนงนาถเตือนให้วิกันดาระวังนวลเพราะไม่น่าไว้ใจ เมื่ออนิรุทธกลับมาอนงนาถจึงชวนไปดูหนังแต่อนิรุทธปฏิเสธข้ออ้างว่าจะออกไปซื้อปืนเพื่อล่าสัตว์กับถาวรเพื่อนอนิรุทธเพื่อเตรียมไปล่าสัตว์ในวันหยุด หลังจากดูหนังจบวิกันดากลับพบว่าอนิรุทธไม่ได้ออกไปจากบ้านโดยอ้างว่าเพื่อนเลื่อนนัด เมื่อวิกันดาเข้าไปในห้องลูกจึงพบว่ามีสร้อยของนวลตกอยู่ไม่มีใครยอมรับวิกันดาจึงนิ่งไม่แสดงออกอะไร อนงนาถสังเกตเห็นนวลดูดีขึ้นแต่วิกันดาก็ทำเหมือนไม่ใส่ใจจนเพื่อนเอ่ยปากชมวิกันดาที่อดทนมาก นวลได้เงินสองทางคือเงินเดือนและเงินพิเศษจากอนิรุทธทำให้บางครั้งนวลกล้าขึ้นเสียงกับวิกันดาแต่อนิรุทธไม่สนใจนวลเพราะวิกันดาจะไล่นวลออกเมื่อไหร่ก็ได้นวลจึงสงบเสงี่ยมลงน้องสาวของถาวรที่ชื่อออนอินกำลังกลับมาจากเรียนต่อโทที่เมืองนอกออนอินหย่ากับสามีชื่อเจนจบล้ำวนิชเป็นลูกคนจีนที่ทั้งสองต้องเลิกกันเพราะว่าออนอินทนไม่ได้กับครอบครัวของเจนจบที่อยู่กันแบบครอบครัวใหญ่ตามประสาคนจีน ทั้งสองมีลูกคนหนึ่งชื่อนิ่มอนิรุทธไปรับออนอินกับถาวร ออนอินถูกใจอนิรุทธเหมือนกับอนิรุทธที่ถูกใจเช่นกันทำให้วิกันดาเริ่มระแวง เมื่อถึงวันเกิดของอนิรุทธออนอินมาร่วมงานวิกันดาได้เห็นความสวยของออนอินและออนอินเข้าหาวิกันดาอย่างดีแต่วิกันดาดูออกว่าออนอินเสแสร้งออนอินมักทำท่าสนิทสนมกับอนิรุทธจนเพื่อนของวิกันดาไม่ชอบ วิกันดาเริ่มไหวหวั่นแต่ยังนิ่งเฉยถาวรกับสิทธิชัยขออนุญาตวิกันดาชวนอนิรุทธไปเมืองกาญเพื่อล่าสัตว์ออนอินขอไปด้วยวิกันดาระแวงมากขึ้นเพราะออนอินต่างจากผู้หญิงคนอื่นของอนิรุทธยิ่งอนิรุทธให้ความสำคัญกับออนอินเป็นพิเศษวิกันดายิ่งต้องอดทน วิกันดาขอร้องไม่ให้อนิรุทธยุ่งเกี่ยวกับออนอินแต่อนิรุทธยืนยันว่าออนอินเป็นเพียงของเล่นเท่านั้น หลังจากนั้นออนอินมักจะพาตัวเองและนิ่มมาที่บ้านของวิกันดาบ่อยจนเป็นเรื่องปกติ เวลาอยู่ต่อหน้าวิกันดาออนอินมักจะขออนุญาตถ้าต้องยุ่งเกี่ยวกับอนิรุทธแต่ลับหลังไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่อยู่ในขั้นใดวิกันดาเคยอยากเป็นเมียน้อยเพราะไม่อยากรับภาระต่างๆไว้ วันหยุดครอบครัวของวิกันดาไปเที่ยวทะเลออนอินและนิ่มไปด้วยออนอินไปเล่นน้ำกับอนิรุทธสองคนขณะที่วิกันดานอนเล่นอยู่หน้าบ้านพักจึงเห็นความสนิทสนมของทั้งคู่ซึ่งสร้างความทรมานใจให้กับวิกันดาเป็นอย่างมาก กลางคืนทั้งหมดได้พบกับเจนจบออนอินจึงไม่สบอารมณ์แต่เจนจบดีใจที่ได้เจอนิ่มหลังจากไม่ได้เจอกันเป็นเวลานานวิกันดาคุยกับเจนจบอย่างถูกคอแต่อนิรุทธไม่ชอบเพราะรู้สึกหึงหวงวิกันดาจนลืมตัวใช้คำพูดรุนแรงกับวิกันดาทำให้วิกันดาหนีไปนอกบ้านจนเจอกับเจนจบ ทั้งคู่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน วิกันดารู้จักออนอินมากขึ้น เจนจบไม่อยากให้วิกันดายอมแพ้ และหาทางสู้กับออนอินบ้าง อนิรุทธเห็นวิกันดาเดินกลับมากับเจนจบก็ไม่พอใจมากขึ้น วิกันดาไม่สนใจยังคุยกับเจนจบต่อ ขณะที่ออนอินทำท่าทางเป็นเจ้าของอนิรุทธเต็มตัว อนิรุทธออกมาตามหาวิกันดากลับ วิกันดาจึงเชื่อว่าต้องเล่นละครให้อนิรุทธได้รู้สึกบ้าง เจนจบไปมาหาสู่กับวิกันดา เช่นเดียวกับออนอิน อนิรุทธรวนวิกันดามากขึ้น เพราะคิดว่าวิกันดาใช้เจนจบเพื่อทำให้อนิรุทธคลั่ง ในคืนหนึ่ง ทั้งหมดไปเต้นรำกัน วิกันดาดื่มเหล้าและออกไปเต้นรำกับเจนจบ ยั่วยุอนิรุทธ อนิรุทธทำเป็นไม่สนใจ สุดท้ายวิกันดารับตัวเองไม่ได้จึงเลิกทำในคืนนั้น อนิรุทธไปส่งออนอินและกลับมาในตอนเช้า วิกันดาเสียใจแต่ไม่พูดออกมา วิกันดาพานุ่นไปซื้อของ นุ่นชวนอนิรุทธ วิกันดาจึงจำใจให้อนิรุทธไป ออนอินพานิ่มมาพอดีจึงขอไปด้วย อนิรุทธให้ออนอินขับรถตามไป และได้ฝากนุ่นนั่งไปด้วย วิกันดากับอนิรุทธทะเลาะกันในรถอย่างรุนแรง ขนาดวิกันดาเก็บอารมณ์ไม่อยู่ จึงขอตัวกลับโดยอ้างว่าปวดท้อง อนิรุทธกลับไปส่งพร้อมกับนุ่น นุ่นขอวิกันดาให้นิ่มมานอนที่บ้าน วิกันดาอนุญาตแล้วออกไปหาชวีเพนเพื่อปรับทุกข์ เมื่อสบายใจวิกันดาจึงกลับบ้าน และพบว่าเจนจบมาหา วิกันดาชวนเจนจบอยู่ทานข้าว แต่เจนจบติดธุระจึงปฏิเสธ และยังเสียดสีออนอินด้วยคำพูดที่ทำให้ออนอินเจ็บใจ ขณะที่วิกันดายังคงทะเลาะกับอนิรุทธอยู่เรื่อยๆ และรุนแรงขึ้นทุกวัน นวลไม่พอใจแทนวิกันดาจนเกือบมีเรื่องกับออนอิน ดีที่วิกันดาช่วยออกตัวแทน อนิรุทธเบื่อนวลกับออนอินที่ทะเลาะกันจึงขับรถหนีไป ส่วนออนอินที่ถูกนวลแกล้งสาดน้ำใส่ไปอาบน้ำและหยิบชุดที่วิกันดาไม่เคยใส่มาใส่ วิกันดาจำใจจะยกให้ เจนจบชวนนิ่มไปนอนที่บ้าน แต่นิ่มไม่อยากไปนอนกับลูกเจ๊กทำให้เจนจบเสียใจ และเจ็บใจที่ออนอินสอนลูกแบบนี้ ออนอินขออนุญาตจัดงานวันเกิดที่บ้านวิกันดา วิกันดาไม่อนุญาต ออนอินจึงไปคุยกับอนิรุทธ แต่อนิรุทธก็ไม่อนุญาตเช่นกัน วิกันดาเห็นอนิรุทธกับออนอินกอดจูบกัน วิกันดาโกรธมาก จึงแกล้งไปเต้นรำกับอนิรุทธยั่วออนอิน ออนอินนั่งรอจนเมาจึงกล้าพูดให้อนิรุทธไปส่งตามหน้าที่ วิกันดาโกรธจัดจนห้ามทั้งสองขึ้นไปนอนบนบ้าน ออนอินกับอนิรุทธจึงออกไปข้างนอก ออนอินโทรมาเยาะเย้ยวิกันดา วิกันดาเสียใจจนเป็นลม นวลรีบเข้ามาช่วย อนิรุทธกลับมายืนยันกับวิกันดาว่าไม่ได้อยู่กับออนอิน แต่วิกันดาไม่เชื่อ อนิรุทธชวนวิกันดาไปกินข้าวนอกบ้าน แต่ออนอินโทรมาขอให้อนิรุทธพานิ่มไปส่งบ้านตัวเอง เมื่ออนิรุทธไปถึงจึงได้พบวาทิน พ่อไม้เนื้อหอมเศรษฐีทางใต้ ออนอินพยายามทำตัวสนิทสนมกับวาทิน อนิรุทธไม่ชอบใจ ออนอินขอพาวาทินไปทานข้าวด้วย วันนั้นวิกันดากับวาทินจึงเป็นเครื่องมือให้ออนอินกับอนิรุทธทะเลาะกัน ออนอินจะขอตามอนิรุทธซึ่งจะพาวิกันดาไปเที่ยวญี่ปุ่น วิกันดาไม่พอใจ ทั้งคู่ทะเลาะกันจนวิกันดาตัดสินใจเลิกกับอนิรุทธโดยเด็ดขาดในทางพฤตินัย อนิรุทธจำยอม วิกันดาต้องไปช่วยงานเป็นเลขาของท่านผู้หญิงวิภาวดี ท่านผู้หญิงชวนวิกันดาไปเที่ยวญี่ปุ่น เพราะสังเกตว่าวิกันดาไม่ค่อยมีความสุข วิกันดาไม่บอกเรื่องนี้กับใคร นอกจากชวีเพน เพราะวิกันดาหวานให้ชวีเพนช่วยดูแลลูก ออนอินพูดจาเยาะเย้ยวิกันดาเรื่องตัวเองจะไปญี่ปุ่นพร้อมกับอนิรุทธแต่วิกันดาเงียบ อนิรุทธเห็นวิกันดาไม่สนใจจึงแสดงออกกับออนอินอย่างเปิดเผยมากขึ้น เจนจบไปเที่ยวญี่ปุ่น เพราะไปทำงาน อนิรุทธได้รู้ว่าวิกันดาจะไปญี่ปุ่น จึงคิดว่าเป็นแผน แต่วิกันดายังเย็นชาเหมือนเดิม เพื่อนๆมักเตือนไม่ให้วิกันดาใจพระ แต่วิกันดาเชื่อว่าเธอใจเพชร วิกันดาหันหน้าเข้าหาพระพุทธศาสนามากขึ้น และบอกให้เพื่อนรู้ว่าตัวเองกับอนิรุทธแยกกันอยู่แล้ว เพื่อนๆตกใจที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ในวันเดินทางอนิรุทธยืนยันจะไปส่งที่สนามบิน วิกันดาตามใจ อนิรุทธแสดงบทสามีที่ดีต่อหน้าคนอื่นทำให้ทุกคนชื่นชม ยิ่งรู้ว่าเดี๋ยวอนิรุทธจะตามไป ทุกคนต่างก็อิจฉาวิกันดา การเดินทางครั้งนี้มีท่านผู้หญิง คุณหญิงพิมล คุณหญิงมยุรี คุณหญิงอาราม การมาเที่ยวครั้งนี้วิกันดาได้พบกับเคน และรู้ว่าเคนเป็นเพื่อนร่วมงานของเจนจบ วิกันดาจึงได้พบเจนจบ เจนจบมีความรู้สึกกับวิกันดาที่เปลี่ยนไป แต่วิกันดาทำเป็นไม่ใส่ใจ เมื่อเจนจบรู้ว่าอนิรุทธจะมาจึงชวนวิกันดาไปรับที่สนามบิน แต่วิกันดาปฏิเสธ แม้ในใจจะกระวนกระวายอยู่บ้างก็ตาม วิกันดาได้พบกับอนิรุทธในตอนเช้า ซึ่งอนิรุทธพักที่เดียวกับวิกันดา แต่ออนอินพักอยู่อีกที่หนึ่งกับวรนารี อนิรุทธตามวิกันดาไปเที่ยวทุกที่และเอาใจทุกอย่าง แต่วิกันดาก็เจ็บเกินไปจึงนิ่งเฉย อนิรุทธเริ่มอ่อนใจ แม้บางครั้งวิกันดาอาจลืมตัวไปบ้าง เพราะความสวยของยอดภูเขาฟูจิ แต่วิกันดายังไม่ยอมใจอ่อน ตอนเย็นออนอินมาทานอาหารด้วยทำให้คณะของวิกันดาสงสัยในตัวออนอินที่เกาะติดอนิรุทธจนออกนอกหน้า ท่านผู้หญิงเป็นห่วงวิกันดามาก แต่เมื่อเห็นวิกันดาใจเย็นจึงไม่พูดอะไรต่อ ออนอินตามวิกันดามาที่ห้องและเอ่ยปากขออนิรุทธซึ่งหน้า วิกันดาให้อนิรุทธเป็นคนตัดสินใจ อนิรุทธเงียบลงเมื่อออนอินอยู่ ทุกคนได้รู้ว่าสามีเก่าของออนอินก็คือเจนจบ อนิรุทธยืนยันกับวิกันดาว่าไม่ได้จริงจังกับออนอินและรักวิกันดาคนเดียว แต่วิกันดาไม่เชื่อ อนิรุทธจึงออกไปและทิ้งคำพูดที่ทำให้วิกันดาเกือบคล้อยตาม อนิรุทธได้เจอกับเจนจบและเคนจึงทักทายตามมารยาทและได้รู้ว่าเจนจบกับเคนจะไปเมืองไทยในอีก1 เดือนข้างหน้า วิกันดาโทรศัพท์หาชวีเพนด้วยความเป็นห่วงและคิดถึงลูกๆเด็กๆได้คุยกับแม่ระหว่างที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนั้นวิกันดาไม่มีความสุขเลยเพราะออนอินตามอนิรุทธตลอดเวลามีหนำซ้ำวันต่อมายังให้วรนารีโทรมาตามโดยบอกว่าออนอินไม่สบายมากอนิรุทธจึงไปหาออนอินด้วยความเป็นห่วงวรนารีมาเยาะเย้ยวิกันดา วันที่ไปโอซาก้าอนิรุทธเจนจบและเคนมาส่งวิกันดาแต่วิกันดาไม่สนใจ ในโอซาก้าวิกันดาได้เสี่ยงเซียมซีซึ่งเคนแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังว่าช่วงนี้ยังมีทุกข์แต่หลังจากนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีและจะได้ของรักคืน หลังจากเที่ยวโอซาก้าแล้ววิกันดาขอกลับเมืองไทยก่อนชวีเพนไปรับวิกันดาที่สนามบินวิกันดาหมดความอดทนจึงตัดสินใจจะหย่ากับอนิรุทธอย่างเด็ดขาด ข่าวระหว่างวิกันดาออนอินและอนิรุทธเร็วมากท่านผู้หญิงบอกให้วิกันดาอดทนเพราะหาคนที่ดีกว่าอนิรุทธได้ยากอนิรุทธพาออนอินกับวรนารีกลับจากญี่ปุ่นหลังจากวิกันดากลับได้ 2-3 วัน ถาวรเป็นอีกคนที่ไม่สบายใจเรื่องออนอินกับน้องของเขาถาวรยินดีช่วยวิกันดาอย่างเต็มที่เพราะไม่ต้องการให้ออนอินทำแบบนี้ วิกันดาขอบคุณแต่ยังไม่ต้องการความช่วยเหลือ ท่านผู้หญิงฝากเด็กสาวคนหนึ่งให้มาเป็นผู้ช่วยของเธอ นุดีเป็นหลานสาวของคุณหญิงแวววันแต่มีปัญหาเพราะลุงอยากได้นุดีเป็นเมียน้อยตอนนี้นุดีพักอยู่บ้านน้าและมีหนุ่มข้างบ้านชื่อยุทธการมาชอบนุดีไม่แน่ใจว่าชอบเขาหรือเปล่าส่วนวิกันดาพยายามสอนนุดีทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องผู้ชายนุดีเป็นเด็กสาวที่น่ารักและรักวิกันดามาก เมื่ออนิรุทธกลับมาวิกันดาก็นิ่งจนอนิรุทธน้อยใจแม้อนิรุทธจะซื้อของมาฝากวิกันดาก็รับไว้เฉยๆทำให้อนิรุทธข่มความเจ็บเอาไว้อนิรุทธพยายามทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะอนิรุทธยังได้รับจดหมายจากญี่ปุ่นเรื่อยๆอนิรุทธพยายามเอาใจและเริ่มต้นใหม่แต่วิกันดาอยากจบเรื่องราวโดยเร็วถ้าไม่ติดคำพูดของท่านผู้หญิงวิกันดาคงขอหย่าไปแล้ว ยุทธการกับนุดีมาหาวิกันดาที่บ้านอนิรุทธออกมาต้อนรับแทนเมื่อทั้งคู่กลับไปอนิรุทธชมว่านุดีน่ารักต่อหน้าวิกันดาและยืนยันว่าไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นแต่วิกันดาไม่สนใจ ยิ่งนานวันนุดียิ่งแน่ใจว่าตัวเองไม่ได้รักยุทธการแล้วและเบื่อที่ต้องไปไหนมาไหนกับยุทธการวิกันดาจึงแนะนำให้นุดีถอยออกห่างยุทธการให้เร็วที่สุดก่อนที่จะสายเกินไป เจนจบกับเคนมาถึงเมืองไทยแล้ววิกันดาให้การต้อนรับอย่างดีเคนชอบเมืองไทยมากวิกันดาขอให้เคนช่วยสอนภาษาญี่ปุ่นให้นุดีอนิรุทธไม่พอใจแต่วิกันดาไม่สนใจ เคนชอบนุดีมากเพียงแต่นุดีไม่ชอบคนต่างประเทศ วิกันดามักไปอยู่เป็นเพื่อนนุดีทุกครั้งที่ไปเรียนพิเศษกับเคนวันหนึ่งออนอินไปห้องเคนอย่างคนรู้จักกันตั้งแต่ญี่ปุ่นเพื่อดูหน้านุดีและเตือนวิกันดาให้ระวังนุดีเพราะอนิรุทธอาจจะเห็นนุดีดีกว่าออนอินหึงอนิรุทธออกนอกหน้าจนนุดีมันไส้ เมื่อวิกันดากลับมาเจออนิรุทธที่บ้านอนิรุทธก็ระบายเรื่องออนอินมาโวยวายใส่และเบื่อการกระทำของออนอินแม้จะคุยกับออนอินแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องออนอินตามมาอาละวาดที่บ้านและลากวิกันดาเข้าไปเกี่ยวข้องแต่วิกันดาเอาแต่นิ่งวิกันดารู้ว่าออนอินโทรมาต่อว่านุดีวิกันดาบอกไม่ให้นุดีสนใจ อนิรุทธคิดแกล้ง จึงอาสาไปรับวิกันดาทุกวันทำให้เจอนุดีด้วย เคนแปลกใจที่เห็นอนิรุทธมาด้วยอนิรุทธหาว่าวิกันดาสนับสนุนนุดีให้กับเคนออนอินตามไปประกบอนิรุทธอนิรุทธแกล้งเอาใจนุดีต่อหน้าออนอินจนออนอินหมดความอดทนวิกันดารีบกันนุดีออกมาและปลอบใจนุดี วันต่อมานุดีขอลากลับบ้านเหมือนมีอะไรในใจแต่วิกันดาไม่รู้ เมื่อนุดีไปแล้วเพื่อนของวิกันดาได้เตือนวิกันดาเรื่องนุดีอีกครั้ง ยุทธการเอาจดหมายของนุดีมาให้วิกันดาวิกันดาจึงรู้ว่านุดีถูกบังคับให้แต่งงานเพราะคุณหญิงแวววันรู้เรื่องของนุดีกับอนิรุทธวิกันดาเดาได้ว่าวรนารีเป็นคนกระจายข่าว เมื่ออนิรุทธรู้จึงเสียใจแทนนุดีวิกันดาขออยู่กับลูกๆตามลำพังอนิรุทธจึงเป็นฝ่ายออกจากบ้านไปอาศัยคอนโดของสิทธิชัยอยู่ เคนมาหาวิกันดาที่บ้านเพื่อถามข่าวนุดีและเคนสารภาพว่ารักนุดีจริงวิกันดาขึ้นเหนือกับชวีเพนเพื่อไปคุยกับคุณหญิงแวววันเรื่องนุดีโดยเอาจดหมายของท่านผู้หญิงไปด้วยคุณหญิงแวววันจึงขัดไม่ได้นุดีได้กลับมาทำงานกับวิกันดาอีกครั้งวิกันดาได้รับโทรศัพท์จากพี่โอบว่าอนิรุทธไม่สบายจึงพาลูกทั้งสองไปหาอนิรุทธตามหน้าที่แต่อนิรุทธไม่เป็นอะไรเลยเพราะแค่อยากรู้ว่าวิกันดายังห่วงเขาอยู่หรือเปล่าอนิรุทธถามถึงนุดีเมื่อรู้ว่านุดีกลับมาแล้วก็สบายใจขึ้น ท่านผู้หญิงชวนวิกันดาไปเป็นกรรมการสมาคมการกุศลที่ท่านผู้หญิงเป็นประธานอยู่ วิกันดายินดีท่านผู้หญิงไม่อยากให้วิกันดาหย่าแต่อนงนาถยุให้หย่าเพื่อความสบายใจ วันหนึ่งอนิรุทธไปที่บ้านเพื่อต่อว่าเรื่องวิกันดาไปกับผู้ชายสุดท้ายทั้งคู่นัดหย่ากันที่อำเภอนุดีอยากจะทัดทานแต่ก็ทำไม่ได้ วิกันดาไม่เสียน้ำตากับการหย่าเลยจนนุดีอดทึ่งไม่ได้ข่าวของวิกันดาเร็วมาก ทุกคนมองดูวิกันดาด้วยความรู้สึกที่ต่างกันท่านผู้หญิงเสียดายแต่วิกันดามั่นใจว่าทำดีที่สุดแล้วออนอินมาหาวิกันดาที่บ้านเพราะหาอนิรุทธไม่เจอวิกันดาได้แต่สงสารออนอินเคนเจนจบและวิกันดามาทานข้าวข้างนอกจึงเห็นนุดีอยู่กับอนิรุทธแต่วิกันดาทำเฉยออนอินมาหาวิกันดาและบอกว่านุดีเป็นผู้หญิงที่ไปกับอนิรุทธจึงอยากคุยกับนุดี นุดีทำไปเพราะหมั่นไส้ออนอินวิกันดาจึงไปพบออนอินแทน ออนอินอยากตัดอนิรุทธแต่ยังตัดไม่ขาดวิกันดาวุ่นวายกับการทำงานมากขึ้น นุดีลาป่วยและหนีออกจากบ้านวิกันดาเป็นห่วงมากคุณหญิงแวววันตามหานุดีกับวิกันดาและโทรไปหาอนิรุทธแต่ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มขึ้น คืนหนึ่งอนิรุทธพานุดีมาฝากกับวิกันดาที่บ้านเพราะออนอินกับคุณหญิงแวววันจะจับนุดีไปแต่งงานที่เชียงใหม่แต่วิกันดาอยากให้นุดีกลับไปคุยกับคุณหญิงแวววันให้รู้เรื่อง ออนอินมาบ้านวิกันดาพร้อมกับปืนวิกันดาพยายามป้องกันต่อสู้จนปืนลั่นทำให้ทุกคนตกใจโดยเฉพาะออนอินที่เริ่มรู้ตัว วิกันดาขับรถไปส่งออนอินที่บ้านแต่ออนอินไม่กลับ วิกันดาจึงพาไปพักที่ห้องของเคนออนอินใช้เหล้าสงบสติอารมณ์และขอให้วิกันดาอโหสิกรรมวิกันดาก็เต็มใจออนอินตัดสินใจเลิกกับอนิรุทธโดยเด็ดขาดเมื่อออนอินหลับเจนจบจึงช่วยวิกันดาพาออนอินไปส่งบ้านและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ถาวรฟังวิกันดาเชียร์ให้เจนจบกับออนอินดีกันแต่เจนจบรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้วิกันดากลับบ้านและพูดตัดขาดกับอนิรุทธทันทีนุดีกลับไปกับคุณหญิงแวววันวิกันดาได้รู้ว่านุดีรักและบูชาอนิรุทธมาก วิกันดาสนิทกับเคนและเจนจบมากขึ้นขณะที่อนิรุทธมาเล่นกับลูกเหมือนเดิมส่วนออนอินหันไปควงวาทินอีกครั้งและดีกับวิกันดามากกว่าเก่า วันหนึ่งวิกันดาได้การ์ดเชิญไปงานแต่งของนุดีกับร้อยเอกสุนทรพ่อม่ายในกรมทหารวิกันดาไปงานแต่งงานของนุดีกับชวีเพนจนกระทั่งไปถึงจึงรู้ว่านุดีหนีไป หลังจากวันนั้นไม่มีใครได้ข่าวนุดีอีกเลยอนิรุทธรู้สึกผิดที่ทำให้นุดีเป็นอย่างนี้และยืนยันกับวิกันดาว่าไม่เคยมีอะไรกับนุดีวิกันดาไม่อยากเชื่อยุทธการและเคนเป็นอีกสองคนที่มารำพันถึงนุดีให้ฟัง อนิรุทธหายไปออนอินเห็นอนิรุทธอยู่ทะเลกับผู้หญิงคนใหม่เจนจบคุยกับวิกันดาเรื่องที่รู้สึกดีด้วยแต่วิกันดาปฏิเสธจนเจนจบไม่กล้าเป็นมากกว่าเพื่อนคืนหนึ่งอนิรุทธกลับมาบ้านและขอนอนกับลูกเพราะกลุ้มที่ผู้หญิงตามตื้ออนิรุทธขอเริ่มต้นใหม่กับวิกันดาและยืนยันจะเลิกเรื่องผู้หญิง แต่วิกันดายังไม่เชื่อวิกันดายอมรับว่าอนิรุทธยังคงผูกพันกับวิกันดาด้วยลูก อนิรุทธร้องไห้ต่อหน้าวิกันดาทั้งที่ไม่เคยทำสุดท้ายวิกันดายอมให้อนิรุทธกลับมาอยู่ในบ้านวันต่อมาเรื่องนี้จึงกลายเป็นข่าวดัง วันต่อมาเรื่องนี้จึงกลายเป็นข่าวดังว่าคู่ร้างจะหวนกลับมาคืนดีกัน อนิรุทธเล่าให้วิกันดาฟังเรื่องยุทธการมาขอเงิน ซึ่งยุทธการไม่ได้อยู่บ้านและไม่มาเรียน แต่มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น อนิรุทธและวิกันดาจึงสงสัยยุทธการ เพียงไม่นาน ยุทธการมาเรื่องนุดีกินยาฆ่าตัวตายและเล่าให้ฟังว่านุดีมาขออยู่ด้วย ยุทธการดีใจเพราะคิดว่านุดีเลือกตนเองจึงพากันไปอยู่กับเพื่อน แต่ยุทธการเพิ่งรู้ว่ายังไม่พร้อมจะดูแลนุดีให้มีความสุขได้ วิกันดาและอนิรุทธต่างเห็นใจ วิกันดากับอนิรุทธได้รับจดหมายที่นุดีเขียนก่อนฆ่าตัวตาย นุดีสารภาพเรื่องที่หนีมาและบอกรักอนิรุทธอย่างจริงใจทำให้อนิรุทธยิ่งรู้สึกผิด อนิรุทธยืนยันกับตัวเองอีกครั้งว่าจะไม่ยุ่งกับผู้หญิงอีก ในงานศพของนุดีที่จัดขึ้นโดยมีท่านผู้หญิงเป็นเจ้าภาพ ออนอินพาวาทินมาที่บ้านวิกันดาเพื่อบอกเรื่องแต่งงาน วิกันดากับอนิรุทธแสดงความยินดีกับทั้งคู่ วิกันดาไปหาเคนเพราะสงสารเรื่องนุดีทำให้อนิรุทธตัดพ้อว่าวิกันดาไม่เคยสงสารตัวเองเลย การไปครั้งนี้วิกันดาและอนิรุทธได้พบกับเจนจบ แต่เจนจบขอลากลับก่อน เมื่ออยู่กับเคนสองคน เคนพยายามพูดให้วิกันดาลดทิฐิในใจเพื่อความสุขในอนาคต ก่อนกลับเคนย้ำเรื่อง CMC ที่วิกันดาจะได้คนรักกลับคืน เคนบอกว่าอย่าปล่อยให้เพชรหลุดมือ อนิรุทธขอวิกันดาเริ่มต้นใหม่ แต่วิกันดายังตอบตัวเองไม่ได้ อนิรุทธจึงพยายามต่อไป แม้ตอนนี้วิกันดาจะยังไม่ตกลง แต่อนิรุทธยังมีเวลาอีกเยอะ ในเมื่อทั้งสองคนได้อยู่บ้านหลังเดียวกันอีกครั้ง ติดตามชมละครเรื่องเมียหลวงได้เร็วๆนี้ทางไทยทีวีสีช่อง 3